วัดถ้ำคูหาสวรรค์ไหว้พระทำบุญชมวิวสองฝั่งแม่น้ำโขงไทยลาว ถ่ายรูปคู่กับฆ้องที่ใหญ่ที่สุดเสริมสิริมงคล ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เราจะพาทุกท่านไปยังวัดถ้ำคูหาสวรรค์ เป็นที่บรรจุสรีระที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่คำคณิงจุลมณี ในโลงแก้วในถ้ำมีฆ้องใบใหญ่ตั้งตระหง่านด้านหน้าวัดมีเจดีย์สีไตรภูมิสีขาว มีความสวยงามมาก และยังมีจุดชมวิวลำน้ำโขง วัดแห่งนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้ขอพรกันไม่ขาดสาย เมื่อไปถึงวัดถ้ำคูหาสวรรค์จะเจอกับฆ้องใบใหญ่ที่ลือกันว่าใหญ่ที่สุดในโลก จากนั้นลงไปในถ้ำเพื่อไปไหว้โลงแก้วที่บรรจุสรีระที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่ ภายในถ้ำนั้นจะมีพระพุทธรูปตั้งเรียงรายไว้ให้เรากราบไหว้จากนั้นขึ้นไปชมวิวแม่น้ำสองสี คือแม่น้ำโขงนั่นเอง และมีวิวที่สวยงามระหว่างประเทศไทย แล้วยังมองเห็นประเทศสปป.ลาว แล้วเดินทางไปชมพระธรรมเจดีย์สีไตรภูมิ สีขาวอันน่าหลงไหลมาก สวยงามมากรอบๆพื้นเจดีย์จะมีสวนดอกไม้ให้เราได้เก็บภาพด้วย วัดถ้ำคูหาสวรรค์สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยมีหลวงปู่คำคณิงจุลมณีได้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้น ให้เป็นวัดสำหรับปฏิบัติธรรม ประกอบพิธีทางศาสนา ด้วยความศรัทธาของชาวบ้าน ได้ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาวัดขึ้นมา จากนั้นหลวงปู่ได้มรณภาพในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี สี่สิบหก พรรษา แต่สรีระที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่จึงทำให้ชาวบ้านพร้อมศิษย์ที่มีความศรัทธาต่อหลวงปู่อยู่ เกิดการได้ทำการจัดถวายทำโลงแก้วเพื่อบรรจุสรีระที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่ เพื่อไว้ให้กราบบูชา ต่อมาทางวัดได้พัฒนาด้านวัตถุขึ้นหลายอย่าง เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยสำหรับการเดินทางมายังวัดถ้ำคูหาสวรรค์ ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากตัวเมืองอุบลราชธานีประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ใช้เส้นทางไปจากบขส.อุบลราชธานี โดยขับรถไปยังถนนหมายเลข สองสามหนึ่ง จากนั้นเข้าสู่ถนนหมายเลข สองเจ็ดหนึ่ง พอสักพักเข้าสู่ถนนหมายเลข สอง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  จะเจอวัดถ้ำคูหาสวรรค์ โดยจะอยู่ขวามือก่อนถึงอำเภอโขงเจียมประมาณ หก กิโลเมตร